อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Gta San Real Life กันอีกแล้วนะครับ พบกับเจ้าโจคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะไปเอารถกระบะสองประตูนั้น เอาไปส่งที่โชว์รูมขายรถยนต์ในเมืองซานเฟโรนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นรถเชฟโรเลตกระบะเก่าๆนะครับ สีเหลืองนะครับ ไป เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถคันข้างหลังเอาไปส่งนะก่อนอื่น mark แผนที่ก่อนนะครับ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไปเตรียมตัวออกเดินทางครับผม ก่อนเรามาทางนี้เลยนะครับ ก่อนเราจะเอาคันนี้ไปส่งที่โชว์รูมรถยนต์นะครับคันข้างหลังนะครับ ไปค่อยๆไปนะครับ ไปโอ้โห เกือบชนเกือบชน ก็ดีที่เรารอดนะครับ ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ไป ยิงยาวกันครับผม ก็แต่ยังให้ ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ไปไปอย่าไปอย่าไปแรงอยู่นะครับ ก็มอตัวนี้น่าจะไม่เด้งนะครับ ก็ผมลองเล่นแล้วมันเดี๋ยวมันเด้งเดี๋ยวไม่เด้งนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับงั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่อย่าเกมเด้งนะครับ ก็เราจะเล่นนานๆนิดนึงนะครับ ก็แต่ยังให้ผมสงสัยอะไรต่อนะครับ ลองบอกมากันได้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook ยังไม่ได้สร้างเพจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะงั้นก็ไม่ต้องสร้างดีกว่านะ ก็ทำคลิปของเราไปเลยนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลยนะครับ ไป ตรงไปเลยนะครับ ไปไปไป ก็เราจะไปทางนี้นะครับ ไปไป อย่ายาวกันครับผม ไปไป ก็เรามาทางนี้นะครับ ก็เออมาได้นะ เออถ้าผมน่าจะจำได้ นะครับ ไหนอยู่นะครับ ก็หลายๆคนถามมาว่าพี่ใช้มือถือ รุ่นอะไรในการทำคลิป ก็อันนี้ผมก็ใช้มือถือรุ่น Oppo เอ สาม นะครับ แต่เครื่อง เอ ห้าเจ็ด นั้นมันพังนะครับ พังแบตหมดเร็วนะครับ แต่เครื่อง vivo วาย สิบเอ็ด นั้น จอแตก เปิดไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวให้มีเงินก่อนค่อยสั่งจอนะครับ ไปไป อย่าไปอย่าไป ไปไปแซงมอเตอร์ไซค์สองคันนี้เลยแซงมันเลยโอ้โหเรียบร้อยแซงเลยครับ รถมันเร็วนะ ก็มันแซงมอเตอร์ไซค์กันได้นะ ก็ชีวิตจริงแซงได้ไม่เป็นไรนะครับ ไปไป แต่ยังครับผม ก็เราจะมาทาง อื่นกันบ้างนะ แต่ที่จริงเราตรงไปดีกว่าเราไม่ตรงเราจะไปทางนี้เลยเอ้ย โทษครับโทษครับคุณผู้หญิงไม่ได้ตั้งใจ ไปเรามาทางนี้เลยนะครับ ก็จะรู้รถอยู่ อีกไม่ไกลนะครับอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงแล้ว นะครับ ไปไป อย่ายาวกันครับผม ไปไป ก็ ใครอยากโหลดตัวเกมนี้ นะครับผมบอกไปแล้วนะครับเอาไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ไปไป ก็ ช่วงนี้น้องๆหนูก็ โรงเรียนน่าจะปิดเทอมกันแล้วนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็มาดูคลิปผมได้นะครับ ผมลงคลิปทุกวันตอนเช้านะครับ จอดจอดครับ ไปไป ไปจอดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างหน้าไปแล้วไปไป เรามาได้นะ ก็ส่วนใหญ่มันผมก็จะ มากันนะครับ ก็ผมก็หวังว่าจะทำให้มันดีที่สุดไปเลย นะครับ ก็แต่อยากให้เจ้าโจนั้นทำอะไรต่อ ก็น้องๆหนูคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ไปไป ตรงไปเลยนะครับ เปิดมาใช้น้ำคว่ำ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ไปไป กดนอนลงออกนี่ออกเลยนะครับ ไปไป ลงรถกันครับผม ไปเอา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 โอ้โห มันเดินได้ไม่ได้โอ้โหนี่ได้แล้วนะครับ ไปไปขึ้นรถครับ ก็เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปจอดนะครับ ไปไป ก่อนอื่นเลย ดับรถก่อนให้มัน รถไม่มีเสียงรถยนต์นะครับ ไปไป ก่อนอื่นเลยปรับเวลานะครับ เป็นประมาณเจ็ดโมงนะครับ ดูตั้งค่าก่อน นะครับเออครบแล้วนะ ก็เกมก็มัน ไม่แหลกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ทำอะไรทุกอย่างไปแล้วนะครับ ไปไปเดี๋ยววันนี้เราจะกลับ ร้านช่างเบียร์นะครับ ก็ร้านช่างเบียร์ก็อยู่ในเมือง นะครับ ไปไป ได้เวลากันครับผมไปไป ก็เดี๋ยวเราจะไป ในเมืองลอสซานโตสนะครับ โอ้โหคันนี้มันหายไปเลย ไปฮะ ยินยาวกันครับผมไปไปไป ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะรู้นะครับ ตอนนี้ก็สมองผมก็พัฒนา อยู่นิดนึงนะครับ ก็อารมณ์ดีนิดนึงก็ผมทำคลิปได้นะแต่ถ้าอารมณ์ยิ่งหนักขึ้นทำคลิปไม่ได้ คือผมสมองนั้น เสื่อมลงไปตลอดไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็สมองดีขึ้นแล้วนะครับ ก็กลับมาทำคลิป ให้สนุกเลยอ้าว รถคันแดงมัน ข้างหลังมันบุบเบี้ยวไปเลยนะครับไปไป ก็รถคันนั้นไปแล้วนะครับอ้าวตำรวจมันไล่โจร ก็ชีวิต จริงตำรวจไล่โจรก็ไม่มีนะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีข่าวนะครับข่าวเรียกว่าที่มีชื่อว่าอะไรที่มีชื่อว่าตำรวจไล่โจร หนีตำรวจนะครับ ก็น้องหนูไปดูข่าวกันได้นะครับ ไปไป แต่ยาวกันครับผมไป ลงไปเลยนะครับ ก็เรามาได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะ มีเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ก็รีบไปรีบไปนะครับ ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่นะเนี่ยนะครับ ไปไป ยาวไป ก็รถมันแรงนะ แรงจริงๆไปเลยนะครับ อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะให้มันไม่มีนะ ก่อนที่ผมลืมมักไปที่ร้านช่างเบียร์นะไป อ้าว ก็บามคันนี้มันจะรีบไปไหนนะครับ ไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องมักดีกว่านะครับ เราจำเส้นทางได้นะครับ เราจำได้หมดนะครับ ไป ยาวไป ก็เรามาได้นะ ก็แต่ที่จริงผม ก็หวังว่าจะให้มัน ทำให้ขับมันดีที่สุดไปเลยนะครับ จะให้ดูแบบเหมือนสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ ไป ยาวๆไป ก็แรงนะครับ แรงจริงๆเลย นะครับ ไปไป อย่าไปอย่าไป แรงอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็ จะขับให้มันดีที่สุดนะครับอันนี้ผมทำได้อยู่นะครับ ก็ ผมก็จะน่าจะมัน อาจจะรู้นะครับ ก็ หลายคนถามมาว่าคิดถึงช่างไม่ใช่คิดถึงลุงจอน เออเกือบลงชื่อตัวละครนะครับก็ตอนนี้ลุงจอนก็ ยังไม่ได้ออกคุกนะครับ อ้าว ขอพังทางที่ชนนิดนึงต้องซ่อมนะครับ ไม่ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อรถให้มันพังแบบนี้ไปนะครับก็เราซ่อมดีกว่านะฮะ ก็ซ่อมแบบไม่มีวันพังนะครับ ไปแต่เรามาทางนี้ดีกว่านะเราตรงไปเลยนะครับ แต่เราไม่อยากมาทางอื่นนะครับทางอื่นนั้นมันจะใช้ เวลานานนะครับ นี่มอไซค์สีคันนี้มันก็ ออกทริปเป็นขบวนนะครับ เป็นขบวนเลยนะครับ ไป อย่าไปอย่าไป แรงนะครับ ก่อนตอนนี้เข้าเมืองแล้วนะครับ ไปไป ก็ไม่ต้องรีบตัวนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ ไปจอดรถก่อนนะครับ ก็ให้รถข้างหน้านั้นไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนะครับ รอก่อนนะครับ รอรอนะครับ ก็เมื่อไหร่รถข้างหน้าจะไปแล้วนี่รอนานมากๆนะครับ รอโคตรนานนะครับ นั่นไงไปแล้วไปไปไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปเอา รถเมื่อกี้คันขาวนั้นชนเสาไฟนะครับ เอาอีกคันก็คว่ำอีก ก่อนรถมันก็จะคว่ำนะเป็นกับมอด นะครับ ไปจอดเหมือนเดิมนะครับ รอนะครับให้รถข้างหน้านั้นไป นะครับเดี๋ยวค่อยไปนะเหมือนเดิมนะ รอรอ นะครับ นั่นไงไปได้ ไปไป ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาทาง นี้ไปเลยนะครับไป ตรงไปเลยนะครับไป ก็หลายๆคนถามมาว่าพี่ โหลดเกมให้หน่อยสอนโหลดให้หน่อยก็บอกว่าสอนไปแล้วไง ไม่เห็นเหรอ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่อง
มานี่ครับเพื่อน
เขาคอมเมนต์ก็ไม่ต้องไปทำมันดอกนะครับ ไปไป ก็อีกไม่นานก็จะถึงร้านช่างเบียร์แล้วนะครับ ไปไป ขับช้าๆนะครับแต่อย่าขับเร็วกว่านี้นะครับ ไปไปเอา ไปไป อย่าไปอย่าไป ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมานะครับ ก็ผมก็หวังว่าจะให้มัน ทำขึ้นมันดีที่สุดไปเลย นะครับ ไปไป ก่อนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ช่างเบียร์ก็ ซ่อมรถอยู่นะครับ ทำงานกับลูกน้อง ของช่างเบียร์นะครับ ไป จอดรถเลยนะครับลงรถนะครับ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ